ก็โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว อีโว คางุยะนะครับที่ผมปิดมาแบบการันตี หนึ่งหมื่น เพชรนะปิดมาในวันแรกนี่ได้อัญมณีประกายผลึกของคางุยะมาด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์พื้นที่เอฟเฟกต์ส่วนผีเสื้อเนี่ยบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะเรามาดู skill ของน้องกันก่อนดีกว่านะครับเมื่อฉันตก landmark ของฉันหรือว่าก่อสร้างเนี่ยโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ส่วนผีเสื้อนะแล้วเมื่อจบ turn เนี่ยสร้างผีเสื้อนะครับผมเอฟเฟกต์สวนผีเสื้อเนี่ยสามารถสร้างได้หนึ่งลายต่อหนึ่งแห่งเท่านั้นนะครับผมแต่เราสามารถสร้างสวนผีเสื้อได้ทั้งหมดสี่ลายเลยนะถ้าเราทำได้อะนะ และเมื่อจบ turn เนี่ยสร้างผีเสื้อนะครับไอผีเสื้อพวกเนี้ยถ้าเป็นพื้นที่ว่างเนี่ยมันจะสร้าง landmark อัตโนมัติให้นะครับถ้าเป็น landmark ของฝ่ายตรงข้ามมันจะทาสีสอง turn นะครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ผีเสื้อของเราเนี่ยมันจะหายไปนะครับและอีก skill หนึ่งเป็นแปลนนะครับผมเมื่อก่อสร้างอาคารสามอาคารเนี่ยโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปในตำแหน่งที่ยืนนะครับไม่แสดงผลโอกาสเติบโตบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและในทุกๆการก่อสร้างของเราเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายทันทีไปภายในแถวนะครับถ้า skill ย้ายในแถวติดเนี่ย skill แปลนของเรามันจะไม่ติดนะและ skill ของน้องอีก skill หนึ่งนะครับเมื่อก่อสร้างหรือว่าอัปเกรด landmark หรือว่ามาตก landmark เนี่ยโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำนะและเมื่อเราเนี่ยทอยไปตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นเคลื่อนย้ายไปพื้นที่ที่ต้องการนะครับมันเหมือน jetpack นะอันนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามดึงเราหรือว่าเชิญเราไปตกเนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะไม่แสดงผลนะครับผมโอเค และ buff ของน้องนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีสองครั้งในหนึ่ง turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปเกาะร้างนะก็คือเอฟเฟกต์ในประเทศนั่นแหละครับและเมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายนะครับเหาะเหินเดินอากาศนั่นเองนะและเครื่องรางที่ผมจะเอามาเล่นกับน้องนะครับผมมีแค่นี้นะครับผม <laughs> อันแรกเป็นหมวกไทเทนะครับอีกอันนึงเป็นโดรนแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมของดีเลยนะครับลูกแกะสุขภาพดีนะครับผมได้มาจากกิจกรรมวันเด็กนะ skill ของลูกแกะสุขภาพดีนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทางสองเท่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือกย้ายไปพื้นที่ของฉันที่ต้องการนะครับและเมื่อตก landmark ของฉันเนี่ยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐานนะครับเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมายังพื้นที่ที่ฉันยืนนะครับการ์ดเชิญกับบอลทองมันมารวมกันอยู่ในนี้นะครับผมโอเคและอีกอันนึงเป็นดาบน้ำแข็งนะครับ login ได้มาจากอีเวนต์ของน้องเนี่ยแหละนะโอเค เราไปเล่นกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เราเล่นแผนที่ arena ดีกว่าเนาะ โอเค ไปแผนที่ arena เลยครับคู่แข่งคนแรกของเราจะเป็นใครกันนะ ไว้นาเดียนะครับผมโอเคน่ากลัวอยู่นะเนี่ย โอเคเริ่ม turn มาห่อเหินเราไม่ติดนะครับ เราทอยไปไหนดีสิบสองก่อนไหม สองก่อนดีกว่า ไปภายในแถว อันนี้แปลนติดนะครับ หลุมไว้ก่อน เบิ้ลสองไป สวย อืม ทอยสี่ได้ไหม สวย ผมจะดูดเขานะครับ นี่ โอ้ skill ติดดีจัดๆ ก่อสร้าง ระวับในแถวติด หนึ่ง นี่ครับ เอฟเฟกต์ส่วนผีเสื้อติดนะ และผีเสื้อเวลาเราจบ turn เนี่ย มันจะบินบินอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ว่างเนี่ย เนี่ยมันจะสร้าง landmark ให้นะครับผม เมื่อถึง turn ของเรานะ และอันนี้เหาะเหินนะครับผมจาก buff นะ ไปเหาะเหินกันเลย นี่ ดูดมา จ่ายมา อืม เขาหนีไปแล้วนะ ทอยเบิ้ลสองลุ้นดูด เอ้ย ลุ้นเชิญนะครับ หลุมไว้ นี่ หลุมไว้เงาเขา เชิญมา โห ไอดีนี้ไม่มีสามด้วยเอาลงยากเนี่ย นาเดียเนี่ย เงาติดรัวๆเลย กันไปเป้า ทอยหกครับ จะดูดเขานะ ดูดไหมตรงนี้ โอ้โห ดูดไม่ติด แต่ว่าไม่เป็นไรนะ นี่ผีเสื้อเราทำงานนะครับ ไปตอแยกับแลนด์มาร์คเขาแล้ว นี่เรียบร้อยเลย ส่วนผีเสื้อสองลายนะครับผม โคตรดี สายวิกที่แท้ทรู เล่นอีกเกมนะครับ คนเดิมเลย <laughs> เดี๋ยวจบทางนี้เปลี่ยนด่านนะครับ ไปลองเล่นด่านอื่นกันดูดีกว่า เราไปเอาลายไหนดีเนี่ย สิบสองหลังไปก่อนแล้วกัน ตึ๊บตึ๊บ เคกันติด ส่วนผีเสื้อไม่ออกนะ เบิ้ลสองได้ไหม สวย อืม สาม กดเลยหน่อยนะครับ ออกสี่เลย กันติด โอ้โห ลูกแกะนี่ดีมากเลยนะเนี่ย เออ คูณสองแบบรัวๆ ส่วนผีเสื้อออกนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ ผมได้วาร์ปแถวด้วย นี่ครับ ส่วนผีเสื้อติดในลายนี้นะ ผีเสื้อเนี่ยมันจะมาเกาะแกะเนี่ย <laughs> เรียกว่าอะไรดีอะ ก็ทอยสิบมาทับผีเสื้อเราหายไปแล้ว นั่น เขาทำลายบ้านเรา อืม เหาะเหินเดินอากาศ มานี่เลย เราจะฆ่าเขานะครับ จะไม่จบวิก และ เชิญติดด้วยนะ เมื่อกี้นี้ โอ้โห เชิญเลย โอ้โห ลูกแกะสุขภาพดีนี่สุดยอดมาก กด ถอยหลัง เบิ้ลสองไป สวย โดด นั่นแหละ น่าจะจบแล้วครับ ไม่น่ารอด อืม เขามีป้องกันแฮะ กลับเมืองออกนะครับ โอเค ฮู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกแกะสุขภาพดีติดโคตรดีเลยนะครับ อัญเชิญเนี่ย มา
ตาฉันแล้ว
อืม สกิล ยกเว้นค่าผ่านทางเขาติดนะ ก็ตกแลนด์มาร์คของเรา หลุมไว้นี่ก่อน อ่า ดูดเราไม่ติด หลังห้าหกได้ไหม โอเค มาหลังนี้ดีกว่า โอเค ดูด มาไหม ไม่มา เอาใหม่ เชิญเราออกนะ กล่องนี้ มาไหม มา หืม เขายังอึดอยู่ เชิญมาอีกที ตายไหม ไปลงเงานู้น กลับมาบ้านเราอีก เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะลง หืม เล่นมันอยู่เนี่ย ถ้าผมมีหมวกอาร์คิวมันจะอึดนะครับ ถ้ามีหมวกอาร์คิวกับ เนี่ย เปลี่ยนอันนี้เป็นสาบอ่ะ โอ้ เล่นมันเลยเนี่ยตัวเนี้ย อืม ผมว่าเล่นมันอยู่นะ เล่นสายล้มละลายเนี่ย เอามาเล่นขำๆมามันอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นด่านอะไรดีนะ โลกไหม ลองไปเล่นโลกกันดูดีกว่านะครับผม ไป เสียงเพลงในเกมหายไปแล้ว ล่าสุด โอเคมาแล้วนะครับ เจอกับเอเลบอสนะ อืม เห็นสองจีข้างล่างกันที โอ้โห จีข้างล่างเขา ตึงอยู่เหมือนกันนะครับ ได้ทอยคนแรกด้วย ถอยหลังหกไป อู้กระตุกอะไรเนี่ย ออกแปดเลย โอ้โห โอ้โห กระตุกอะไรไม่รู้ อืม จากที่จะได้ทอยสามรอบ ได้ทอยแค่รอบเดียว แย่แย่อย่างนี้แย่ โอเคแล้วเราขุด แห่เหาะเหินไม่ออก ไป บินไป โดด อืม ไม่โดด ถ้าวาร์ปไปตรงนั้น ลงฮาวายก็ได้อะโต นั่น เขาจะ เขามีเชิญนะ เขาจะจบวิกเราแล้วเนี่ย ไม่นะ อืม ถอยไปถอยมา โอเคแล้วเราขุด โอเค ตายเราแล้ว ไปสิบสองหน้าไปก่อน สวย ออกสิบเอ็ดไปเลย วาร์ปแถวหน่อย โอเค เงียบกริบ ดูทรงตานี้น่าจะแห้ง ดูเขาได้วาร์ปรัวๆเลย ของเราเหาะเหินไม่ออกเลยอ่ะ ของเรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ย วาร์ปไปพื้นที่ว่างเนี่ย โอ้ยโดนโซ่ตวนอีก อืม เรียบร้อย เฮ้ย ดวงมันจะแพ้ก็แบบนี้แหละครับ โอเค โดนเนรเทศไปซะ โอ้โห อันเนี้ยเป็นบั๊กใช่ไหม บั๊กโซ่ตวนนะครับ เวลาเหาะเหินแล้วมันติดเนี่ย เรา เรากดเหาะเหินไปอ่ะ เราจะไม่ได้ได้ทอยต่อนะ เหมือนมันเป็นบั๊กอ่ะ เวลาเราติดโซ่ตวนแล้วขึ้นเหาะเหินน่ะ เราจะไม่ได้ทอยต่อนะครับ หลุมดำเราก็ไม่ติด อะไรเราก็ไม่ติดเลย ทอยเบิ้ลสองไปก่อน สวย ออกห้าไปเลย ไป แพ้ไป โอ้โห ดู เขาติดอีกแล้ว skill เขา ติดดีดี ผมว่ามันน่าจะใช่บั๊กนะ เพราะว่าผมเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้ว เวลาติดโซ่ตวนเหาะเหินออกเนี่ย ผมจะไม่ได้ทอยต่อนะ เวลาแบบเหาะเหินออกไปแล้ว แล้วสร้างแลนด์มาร์กเนี่ย มันจะจบ turn ทันทีเลยอะ อันนี้เขาเล่นเป็นแล้ว เขาเอาหลุมมาวางที่เกาะร้าง เฮ้ย โอ้โห ล้มละลายไปเลย แผนที่โลกไม่น่าจะหนุกเท่าไหร่ เอาด่านอื่นดีกว่า <laughs> ขอเป็นโดนมาสเตอร์แล้วกัน ตาสุดท้ายนะครับ เพราะว่าลูกแกะสุขภาพดีเราหมดแล้ว ของดีเลยอันนี้ลูกแกะสุขภาพดี เจอกับซัมเมอร์หนูยิ้มนะ อืม เหาะเหินออกเลย มารอบแรก
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเรากันจบวิกเขาไว้ก่อน สิบสองไป ออกสิบไม่เป็นไร
เสี่ยงดวง
วาร์ปแถวนะ ปึ๊บ มานี่
ตาฉันแล้ว
สิบสองไป
สิบ
โอเค นิ่งกริป
สิบสอง
อ๋อ เขามีทอย ถ้าอย่างงี้ก็ไม่ได้ทอยต่อดิ
เสี่ยงดวง เย้ เมืองถูกยึดแล้ว
อุ้ยเอ้า กดผิด โอ้โห เมื่อกี้ที่ผมมาดูผีเสื้อ ดูผีเสื้อแล้ว ปล่อยพอดีแล้วมันจบเทิร์นเขาพอดีอ่ะ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค double สอง
ผีเสื้อเราทำงานรัวๆเลย ถอยถอยหลังไป
สิบสอง
ดูด จ่ายออกด้วย ดูด สวบสวบ มานี่เลย ทำลายเต่าด้วย นี่ โห บ้านยังถูก
แล้ว
หลังสิบสองไปก่อน สวย
สอง
สวย เป็นไงอ่ะ หยุดพักก่อนนะ อืม เบิ้ลไปสองรอบแล้วยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> โอ้โห โอ้ย ถ้าเหาะเหินไปจบเลยเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ยื้อก่อน ยื้อไว้ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เรายังไม่อยากจบนะ เดี๋ยวลูกแกะสุขภาพดีเราหมด ขอเล่นก่อน ดูดมา
เจ๋งอ่ะ
เทิร์นมา
เจ๋งอ่ะ
โอเค ยกเว้นค่าผ่านทางเขาติด เบิ้ลสองไป
สอง ตาฉันแล้ว
ห้า วาร์ปออกไหม โอเค วาร์ปออกไปดูดเขาต่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดมา
เจ๋งอะ
โหยเขาติดแล้ว โดนไหม ดูดิจะติดอีกไหม
เย้
โอ้ย จ่ายมาเขาติดอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยไม่ติดแล้ว
ยอด
เรียบร้อยนะครับโอ้โหล้มละลายอืมเล่นหนุกอยู่เนี่ย
ที่สุดยอด
ใครบอกว่าตัวไม่โกงวะ เออเอาไว้เล่นขำๆหนุกอยู่เนี่ย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ อีโว คางุยะที่โหดเนี่ยเพราะว่าไอเทมนี้เลยนะครับผมเนี่ยลูกแกะสุขภาพ ดี เอส บวกเนี่ยถ้ามีมาในเครื่องรางในอีเวนต์หน้าๆเนี่ยควรหาไว้เลยนะครับผมชิ้นนี้ เอาไว้เล่นกับคางุยะนี่สนุกมากเลยนะครับผมไอจี้ชิ้นนี้ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนหนามน้ำแข็งเป็นสาบนะครับผมสาบทอยหน้าหลังนะกับหมวกอาร์คชิลนะครับน้องจะได้มีโล่นะครับไว้กันสาบถ้าไปเจอพวกคีมุนถึงว่าจะตายง่ายก็จริงอ่ะแต่เราก็มีโอกาสเหาะเหินไปฆ่าเขาได้เหมือนกันนะถ้า timing มันดีอ่ะนะแต่ส่วนใหญ่แล้วน้องจะแพ้ทางพวกสายล้มละลายที่โจมตีหนักๆนะครับผมตัวนี้ถ้าเปลี่ยนมาเป็นหมวกอาร์คคิวมันก็ช่วยได้หน่อยกันตายได้สักสี่รอบก็ยังดีเปลี่ยนสองชิ้นนี้นะครับเป็นหมวกอาร์คคิวกับพอยหน้าหลังและสาบอ่ะโหดเลยตัวนี้โอเคครับผมผมไม่ได้อวยน้องคางุยะนะครับที่ผมเอามาเนี่ยเพราะความน่ารักของน้องเลยจริงๆถึงน้องจะเป็นสาย victory ก็เถอะเอามาเล่นล้มละลายมันก็โหดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะให้เป็นสาย victory จ๋าเลยยังไงมันก็ต้องเป็นพิวอะนะโนหนึ่งตอนนี้น้องคางุยะเอาไปเล่นสายวิกอะผมไม่มีจี้ข้างล่างสายวิกนะใครมีจี้ข้างล่างสายวิกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมว่ามันต้องจัดจี้ไหนเดี๋ยวผมจะไปตามหาในอีเวนต์หน้าๆนะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย